บทที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบหก ยุทธการหักเหลี่ยมแม่ยาย หมาหลันยังไม่พูดอะไรทว่าเฉียนหงเยนที่อยู่ด้านข้างก็โพล่งออกมาทันทีว่า ฉันจำได้ว่าร้านแบรนด์หรูแบบนี้ไม่เคยมีส่วนลดนี่นา จู่ๆจะมีส่วนลดมากกว่า แปดหมื่น หยวนได้ยังไง พนักงานสาวยิ้มและพูดว่า ใช่แล้วค่ะ คุณผู้หญิงร้านพวกเราไม่เคยมีส่วนลดใดๆเลยวันนี้เป็นกรณีพิเศษเพียงกรณีเดียวเท่านั้น และสำหรับวันนี้เท่านั้นจริงๆ หมาหลันก็รู้สึกโชคดีเช่นกัน แบรนด์ที่ไม่เคยลดราคาใดๆเลยจะสามารถลดโดยตรงได้ทันทีถึง แปดหมื่น หยวนซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ อย่างที่ว่ากันว่าราคาถูกเช่นนี้ถ้าไม่ซื้อก็หมาละวะ ถ้าวันนี้ฉันไม่ซื้อสร้อยคอเส้นนี้ ฉันคงจะไม่เป็นอันกินอันนอนแน่ ดังนั้นเธอจึงเปิดแอปในมือถืออย่างเงียบๆและเหลือบดูยอดคงเหลือในบัญชีแอปของธนาคาร เหลือ สามแสนหกหมื่นสองพัน หยวน ในช่วงไม่กี่วันที่เย่เฉินและเซียวซูหลันไม่อยู่บ้านไปอเมริกาเซียวฉางควรไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เกาหลีใต้ หมาหลันเองก็เช่นกันไม่เพียงแต่เธอไม่อยู่บ้าน หล่อนออกตะลอนตะลอนไปใช้จ่ายเงินตามสถานที่ไฮโซต่างๆหมดไปแล้วกว่า แปดหมื่น หยวนอาทิในร้านเสริมสวย และไม่ใช่เธอคนเดียวยังพาเฉียนหงเยนไปทานอาหารมื้อใหญ่หลายมื้อและซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเอง เงินจึงหมดเร็วมาก ในเวลานี้หล่อนคิดกับตัวเองว่า แม้ว่าตอนนี้ฉันจะเอาเงินออกมาทั้งหมด ฉันยังคงขาดอีก สามหมื่นแปดพัน หยวน ไม่ต้องพูดถึงที่จะต้องกันเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อใช้จ่ายอุปโภคบริโภคและที่สำคัญจะต้องสามารถใช้ชีวิตแบบไม่ขัดสนอย่างน้อยได้ครึ่งเดือน ถ้าฉันใช้เงินทั้งหมดไปกับวันนี้ อีกครึ่งเดือนข้างหน้าแดกแกลบเหรอ ถึงเวลานั้นโรลส์รอยก็ต้องเติมน้ำมันสี่ล้อมันคงไม่ได้วิ่งได้เองเปล่าๆหรอกใช่ไหม ในเวลานี้หมาหลันตกอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในทันใด เมื่อเห็นท่าทางหมาหลันสับสนเล็กน้อย พนักงานขายสาวก็ฉลาดอ่านเกมขาด เธอจึงถามอย่างสุภาพและคาดไม่ถึงว่า คุณผู้หญิงคะตอนนี้แสดงว่าเงินสดของคุณยังไม่สะดวกใช่ไหมคะ พูดเสร็จก็กลัวหมาหลันจะเข้าใจผิด จึงรีบอธิบายต่อ ดิฉันรู้นะว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างคุณผู้หญิง โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้พกเงินสดติดตัวมาในบัตรธนาคารมากเกินความจำเป็นหรอก คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนอย่างคุณผู้หญิงมักจะเอาเงินไปใส่ในการลงทุนต่างๆและเพียงแค่เก็บเงินเพียงส่วนเล็กๆไว้ติดบัญชีเป็นกระแสรายวันเท่านั้น เมื่อหมาหลันได้ยินเช่นนี้ก็โล่งใจ เป็นทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่หรือ ดังนั้นเธอจึงรีบพูดว่า ใช่ๆ ฉันมักจะนำเงินส่วนใหญ่ไปลงทุนเพิ่ม จะว่าไปแล้วคงไม่มีใครที่จะแช่เงินในบัญชีทิ้งไว้เยอะๆหรอกถูกต้องไหมคะ เพราะว่านักธุรกิจจะต้องบริหารจัดการเงินให้คุ้มค่าที่สุด ของฉันเองก็ลงทุนในตราสารหุ้นธนบัตรเยอะแยะ ยอดคงเหลือในบัตรธนาคารของฉันเป็นเพียงเงินค่าขนม พูดตามตรงเงินในบัญชีของฉันไม่ถึงยอดสี่แสนด้วยซ้ำ พนักงานสาวพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง ฉันเข้าใจในส่วนของตรงนี้การบริหารความมั่งคั่งที่คุณซื้อ แม้สมมุติว่าวันนี้จะเป็นวันรับดอกเบี้ยปันผล เชื่อไหมว่าจะได้รับเงินจริงๆคือพรุ่งนี้ ใช่ใช่ใช่ หม่าหลันถอนหายใจและบ่นว่า ฉันจะคุยอะไรให้ฟังนะพวกธนาคารนี้แย่มากๆ เมื่อตอนที่คุณไปซื้อกองทุนลงทุนกับพวกเขาไม่กี่เสี้ยววินาทีทุกอย่างก็เสร็จสรรพเรียบร้อย แต่เอาเข้าจริงๆ เวลาเราจะไปถอนการลงทุนอ้างโน่นนี่นั่น หัวหน้าไม่อยู่บ้างติดวันหยุดบ้างอะไรเยอะแยะจิปาถะ เวลารับเงินจะเร็วมากแต่เวลาจ่ายเงินเราโคตรช้า และยิ่งถ้าหากติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะโน่นแหละถึงจะเสร็จสิ้นขั้นตอนโอนเงินเข้าบัญชีให้เราได้คงวันจันทร์อังคาร อันที่จริงในเวลานี้หม่าหลันไม่ได้ซื้อการลงทุนแม้แต่หยวนเดียว แต่ในช่วงแรกๆก่อนหน้านี้เมื่อตอนที่เธอควบคุมอำนาจทางการเงินของครอบครัว เธอซื้อการจัดการด้านการเงินมาบ้าง ในตอนนั้นเธอซื้อการบริหารความมั่งคั่งในธนาคารด้วย แต่ต่อมาเธอมองว่าอัตราดอกเบี้ยของการจัดการความมั่งคั่งของธนาคารมันต่ำเกินไปเสียเวลา ในช่วงเวลานั้นเธอก็เลยหลงคารมไปลงทุนในธุรกิจแชร์ลูกโซ่ด้วยความโลภ และในที่สุดองค์กรนั้นก็โกงเงินเธอ และเป็นเย่เฉินที่ช่วยกู้คืนสถานการณ์ เมื่อพนักงานขายสาวเห็นหม่าหลันคว้ากิ่งไม้ที่ตัวเธอยื่นให้จึงถามด้วยรอยยิ้มว่า คุณผู้หญิงคะตอนนี้เงินในบัญชีของคุณเหลือเท่าไหร่คะ หม่าหลันแซงทำเป็นหยิบโทรศัพท์แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอเคฉันจะลองดูฉันไม่รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ หลังจากพูดจบหล่อนก็เปิดแอปธนาคารเหลือบมองไปยังหน้ายอดคงเหลือแล้วพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า โอ้บังเอิญจังเงินในกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ของฉันมีเพียง สามแสนหกหมื่นสองพัน หยวนเท่านั้น พนักงานสาวพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้หญิง วันนี้เรายังมีงานพิเศษถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกค้าอยู่ในร้าน แต่ดิฉันจะบอกคุณผู้หญิงว่ามีกิจกรรมร่วมลุ้นรางวัลในงานนี้เท่านั้น หม่าหลันรีบถาม ยังมีกิจกรรมอยู่เหรอ มีกิจกรรมอะไรขอส่วนลดเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะ พนักงานขายสาวอธิบายว่า ยังมีข่าวดีเพิ่มเติมค่ะ เรามีโควต้าลูกค้าระดับไฮเอนด์และหากคุณผู้หญิงได้เป็นลูกค้าระดับไฮเอนด์นี้ คุณจะได้รับส่วนลดประมาณ สี่หมื่น หยวนจากราคาสินค้า ในกรณีนี้คุณใช้เงินเพียงไม่เท่าไหร่สำหรับสร้อยคอนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น ด้วยซ้ำ นอกจากนี้คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมคืนเงินเพิ่มเติม หม่าหลันถามด้วยความประหลาดใจ กิจกรรมนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ บทที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ยุทธการหักเหลี่ยมแม่ยายสอง พนักงานขายสาวกล่าวว่า ลูกค้า วี ไอ พี จะมีเงินคืนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อของในร้าน คุณผู้หญิงต้องการซื้อสร้อยเพชรนี้ในราคา สามแสนหกหมื่น หยวนใช่ไหมคะ แน่นอนในกรณีนี้หลังเสร็จสิ้นการซื้อขาย คุณผู้หญิงจะได้เงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน หยวน โอ้แม่เจ้า หม่าหลันโพล่งออกมา นั่นไม่ได้หมายความว่าหลังจากที่ฉันเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆวันนี้เดิมทีสร้อยคอเส้นนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น หยวน หลังจากมีส่วนลดในวันฉลองครบรอบการเปิดร้าน เป็นตัวเลขกลมๆ สี่แสน แต่ว่าเนื่องจาก ฉันได้นำเงินส่วนใหญ่ไปซื้อการลงทุนไว้และเหลือเงินเพียง สามแสนหกหมื่นสองพัน หยวนในบัญชี และหากฉันเข้าร่วมกิจกรรมก็จะเป็นลูกค้า วี ไอ พี และมีสิทธิ์ได้ส่วนลดอีก สี่หมื่น หยวนถูกต้องไหมคะ ในกรณีนี้ฉันก็ซื้อสร้อยเส้นนี้ในราคา สามแสนหกหมื่น หยวนและฉันจะได้เงินคืนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่จ่ายไป นั่นก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน หยวน โดยรวมแล้วฉันสามารถซื้อสร้อยเพชรเส้นนี้ได้ในราคาไม่ถึง สามแสน หยวนด้วยซ้ำถูกต้องไหมคะ ใช่เลยค่ะ พนักงานขายสาวถือเครื่องคิดเลขอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ราคาจริงเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน หยวนซึ่งรวมๆกันแล้วลดกว่า สองแสน หยวนทั้งหมด ทันใดนั้นหม่าหลันก็มีความสุขในทันใด พลางฮัมเพลง ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักในของแบรนด์เนม โดยเฉพาะส่วนลดดีดี วี ไอ พี สองแสน เอ็น อี เอ็น อี เอ็น อี เอ็น ถูกกว่า สองแสน หยวนมากกว่านี้มีอีกไหมฮ่าฮ่าฮิฮิฮิวเมื่อหม่าหลันตื่นเต้นพนักงานขายสาวก็พูดว่า ยังไงก็ตามคุณผู้หญิงคะ หลังจากที่ดำเนินการซื้อสร้อยเส้นนี้เสร็จเรียบร้อยคุณผู้หญิงก็จะได้สิทธิร่วมจับฉลากลุ้นของรางวัลช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองรางวัลสูงสุด หนึ่งล้านสองแสนหยวนค่ะ ฮาเลลูยา หม่าหลันอุทาน ว้าวรางวัลอะไรมูลค่าตั้ง หนึ่งจุดสอง ล้าน พนักงานสาวยิ้มและพูดว่า ดิฉันไม่ทราบว่ารางวัลใหญ่คืออะไรนะคะ บอกตามตรงดิฉันก็ยังไม่รู้จนกว่าจะถึงเวลาของผู้โชคดี หม่าหลันคิดในใจ ฉันได้ส่วนลด สองแสน หยวน และฉันยังมีโอกาสจับได้รางวัลใหญ่อีก หนึ่งจุดสอง ล้านหยวนนี่มันคือโชคหล่นทับจากท้องฟ้าชัดๆ นางหม่าหลันทำไมแกช่างโชคดีอะไรเยี่ยงนี้ วันนี้ฉันจะโชคดีใช่ไหม เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เธอก็โพล่งออกมาแทบไม่ทันคิดว่า โอเค ฉันจะซื้อเดี๋ยวนี้ รูดการ์ดณบัตรนาว ทันทีที่พูดจบหล่อนก็นำบัตรธนาคารออกจากแอร์เมสทันที เฉียนหงเยนอิจฉาแทบตาลุกเป็นไฟเธอพยายามข่มใจไว้ไม่ให้ร้องไห้ออกมา เนื่องจากน้อยใจในวาสนาของตนเอง ทำไมฉันไม่ดวงดีเหมือน อีหมาหมาหลันคนนี้นะ ทำไมมันช่างโชคดีอะไรเช่นนี้จังหวะที่กำลังขัดสนเงินไม่พอจ่าย จู่ๆหล่อนก็ฟลุกซะงั้น ทำไมสวรรค์ถึงไม่ยุติธรรมเช่นนี้ ทำไมฉันถึงลำบากยากจนลงทุกวัน แม้กระทั่งเดินตามถนนยังไม่เคยเก็บเงินร่วงหล่นได้แม้แต่หยวนเดียว ในเวลานี้พนักงานขายสาวเห็นหมาหลันหยิบบัตรธนาคารออกมาแล้ว เธอจึงรีบพยักหน้าทันทีแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอเคค่ะคุณผู้หญิงถ้ายังไงดิฉันจะพาคุณกวาดรางวัลผู้โชคดีในวันนี้เลยดีไหมคะ งั้นขอดิฉันรับบัตรธนาคารเพื่อดำเนินการต่อด้วยค่ะ หลังจากทั้งหมดเธอป้อนจำนวนเงินบนเครื่องโปรูดบัตรธนาคารของหมาหลันบนเครื่องโปพลางกล่าวกับหมาหลันว่าคุณผู้หญิงคะ โปรดป้อนรหัสผ่านค่ะ ในเวลานี้หมาหลันยังคงนิ่งเงียบและยืนค้าง หล่อนรู้ว่าหลังจากรูดจำนวนเงินนี้แล้ว บัตรของเธอจะเหลือเงิน สองพัน หยวนเท่านั้น เธอจึงรีบถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง แม่สาวน้อย จริงไหมที่เธอพูดเรื่องคืนเงินเมื่อครู่นี้ ถูกต้องค่ะ พนักงานสาวพยักหน้าและพูดว่า คุณผู้หญิงโปรดรูดบัตรก่อนค่ะ แล้วดิฉันจะช่วยคุณสมัครทำเรื่องเพื่อขอเงินคืนหลังจากรูดบัตรแล้ว หลังจากคิดคำนวณอย่างรอบคอบเรียบร้อยแล้ว หมาหลันก็โล่งอกเช่นกัน ถ้าได้เงิน เจ็ดหมื่นสองพัน คืนมาฉันก็ยังจะเหลือเงินตั้ง เจ็ดหมื่นสี่พัน ถ้าฉันประหยัดนิดๆหน่อยๆถูๆไถๆไปอีกนิด จากนั้นไม่นานลูกสาวและลูกเขยของฉันก็จะกลับมา ในกรณีนี้ทุกอย่างก็จะโอเคลงตัว หลังจากที่หมาหลันป้อนรหัสผ่าน ใบเสร็จธุรกรรมก็ถูกพิมพ์ออกมาโดยอัตโนมัติ พนักงานหญิงยื่นใบเสร็จให้หมาหลันเพื่อเซ็นชื่อ แล้วยิ้ม ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณผู้หญิงสร้อยคอเส้นนี้เป็นของคุณแล้วฉันจะบรรจุหีบห่อให้นะคะ หมาหลันก็ดีใจมากเช่นกันพยักหน้าและถามอีกทีว่า โอเคแม่สาวน้อยเงินคืนของฉันจะได้รับเมื่อไหร่คะ พนักงานขายสาวรีบพูด เรียนคุณผู้หญิงการคืนเงินนี้ดำเนินการโดยฝ่ายการเงินของสำนักงานใหญ่ ในหัวเซี่ยของเรานี่แหละค่ะ แต่ดิฉันต้องส่งใบเสร็จการทำธุรกรรมของคุณก่อน หลังจากการตรวจสอบเสร็จสิ้นเงินจะถูกส่งมายังสถานที่ที่คุณใช้บริการ เอ๊ะเอ๋หมาลันตกใจและโพล่งออกมา อีกนานไหมกว่าจะเข้าบัญชี พนักงานขายสาวกล่าวว่า โดยพื้นฐานควรใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ อย่างไรก็ตามการเดินทางของเอกสารตามหัวหน้าฝ่ายต่างๆก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน หมาหลันรีบพูดโดยไม่รู้ตัว โอ้ ทำไมเธอไม่พูดก่อนหน้านี้ล่ะ ฉันคิดว่าฉันจะได้เงินคืนทันที พนักงานสาวรีบพูด คุณผู้หญิงคะ ถ้าคุณรีบร้อนที่จะใช้เงินคุณสามารถถอนการลงทุนบางส่วนเปลี่ยนเป็นเงินสดก่อนได้นี่คะ เพราะการคืนเงินของเราต้องใช้เวลา ดิฉันต้องขอโทษจริงๆ อย่างไรก็ตามดิฉันเชื่อว่าสำหรับลูกค้าระดับไฮเอนด์เช่นคุณผู้หญิง คงเป็นไปไม่ได้แน่เลยใช่ไหมคะ ที่จะร้อนเงินเพียง เจ็ดหมื่น หยวนแค่นี้